สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกันยามเช้า วันนี้เราจะยืนกินข้าวกันเพื่อชมวิว ทิวทัศน์ วันนี้เรากินอะไรกันเพื่อนๆดูสิ แกงป่ากับข้าวนะ พาเพื่อนๆมาชมวิวหน้าบ้าน อุ้ยมีนกด้วยเห็นไหม มีนก ไม่นั่งมันหนาว ยืนกินโลด ยืนกินเป็นบุฟเฟ่ต์ อากาศเย็นมากแต่ต้องออกมากินข้าวข้างนอกเพราะอะไรปะ อยากมาโชว์วิวทิวทัศน์ วิวดีมาก อากาศดี ต้องรอให้หน้าร้อนนะ เพื่อนๆ หน้าร้อนแล้วก็ปูเสื่อปูสาด นั่งปาร์ตี้ กินกัน แกงป่าอร่อย แกงป่าไก่ใส่ลูกชิ้น ข้างหลัง อืม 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 ไหม เลิศไหม ยิ่งสูงยิ่งหนาวเขาบอก <laughs> แพทก็ยืนกินข้าวจนชินแล้วแหละ อยู่ที่ที่ทำงานก็ ต้องยืนกินข้าว อยู่ในครัวไม่มีที่นั่ง อยู่ในครัวไม่มีที่ ที่นั่งกินข้าวเด้อ ทำงานในครัว ต้องยืนกิน อืม อร่อย ยืนกินข้าวจนชินแล้วก็เลย ไม่รู้สึกอะไร <laughs> เฉยๆ อืม แซ่บมาก อยากกินปลาส้มอีกอ่ะ เอาปลาส้มมากัดกินไหม เดี๋ยวทิ้งเพื่อนๆชมวิวที่นี่ไปก่อนนะ ดูวิวชมนกชมไม้ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาแป๊บเดียว ไม่อยากจะตัดกล้อง ขี้เกียจไปตัดต่อ เพราะอะไรเปล่า มันใช้เวลานาน เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
It's not time.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปเอาปลาส้มมา อืม มาแล้วมาแล้ว อืม เอาปลาส้มมากัดกินอร่อย อืมหนาว อืม ข้างล่าง ตรงนู้นเป็นโรงเรียนเคเว่น บ้านพักที่อยู่เนี่ย ห่างจากโรงเรียนเคเว่นแค่ ไม่ถึงไมล์อ่ะ ไม่ถึงไมล์ก็ประมาณกิโลบ้านเรานะ อืม อืม อร่อย อืม ปลาส้มอร่อย หนาว ดูวิวทิวทัศน์ไปกินไปเนาะ โควิดก็ระบาดเยอะเลยช่วงหน้าหนาว ได้ข่าวว่าที่เมืองไทยก็ระบาดเยอะเนาะโควิดใช่ไหม ช่วงนี้ เสื้อตัวโปรด เสื้อ อืมครับ เงียบมาก ไม่มีคนตื่น บ้านแพทตื่นเช้าสุด อืม ต่อไปนี้ก็จะมีเวลาอยู่บ้านมากขึ้น อืม โอ้ หนาว เพราะว่า วันหยุดไม่ได้ไปไหน สมัยก่อนวันหยุดตลอนตลอน อืม หนาวก็หนาว อยากจะโชว์วิวก็อยากจะโชว์ แต่มันหนาว <laughs> ดู โอ้ หนาวเย็นหูไปหมดเลย อากาศเย็น มันไม่มีแดดมาสองสามวันแล้ว ถ้ามันมีแดดนะ มันก็ไม่หนาวหรอก เพราะแดดมันส่องมาทางนี้ ส่องเข้าบ้าน อันนี้มันไม่มีแดดมันเลยหนาว เผ็ด เงียบเงียบ มองไปถนนน่ะ ไม่มีรถ เงียบ อ่ะวันนี้เสร็จไป วันนี้เสร็จกินเสร็จไว จะไปซุปเปอร์ซะหน่อย จะไปซื้อมะม่วง อยากกินน้ำปลาหวานเปรี้ยวๆ แซ่บ มายืนทรมานทรกรรมหนาว เอาใจแฟน แฟนเพจ เพื่อนๆทุกคนเลยเนี่ย <laughs> แพทเนี่ย อยากให้เห็นบรรยากาศ ข้างนอกบ้านบ้างอะ เพราะว่า พากันนั่งแต่กินแต่ข้าวในบ้าน มันก็ น่าเบื่อนะ ที่เดิมๆ อะไรเดิมๆ อยากจะพาเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ที่ใหม่ๆ ไม่ไหวแล้วเผ็ด ไปแล้วเพื่อนๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน เผ็ดมาก กินลูกโดดไป คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วจ้าเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย